คนพบทูติฟรูตี้เบตอนที่หนึ่งขับเค้กนี้ต้องออกมาอร่อยมากแนะ่อู้ร้อนจังอ้อถ้าป่วยหรือเปล่าถ้าป่วยก็ไปเข้าพักร้อนไม่ได้นะฉันต้องไปอยู่แล้วก็แค่ในนีน้นมันร้อนเตาอ,อบกำลังทำงานถึงชีสุดเลยฮะอือจริงด้วยเธอสุขภาพ อย่างกับสตรอเบอรี่เลยอ่ะฉันยังไม่มีแผนช่วงพักร้อเลยเธอเป็โลกแฟนตาซีกับฉันได้นะ่วยหยิบสตรอเบอรี่ให้ฉันหน่อยได้ไหมอุย้ยก็มันอร่อยสุดๆนี่เธอกินสตรอเบอรี่เข้าไปเป็นตันเลยเหรอเนี่ยชอนขอโทษคิวตี้ช่วยทีไปเก็บสตรอเบอรี่จากป่ามาเพิ่มทีเดี๋ยวฉันเปิดเตาอบสักพักนึงดีกว่า โอโโลลูกใหญ่เชียวอืมแถมอร่อยมากด้วยนี่มันผลไม้พิเศษที่พวกแฟนตาซีกินกันคเค้กของฉันต้องออกมาเลิศที่สุดในโลกแน่ จริงหอ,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 อฉันต้องได้ลองลิ้มรสแวนดี้นั่นใครมากับเธอนะ่ะนี่ญาติของฉันเองเลซี่เขามาพักผ่อนกับเราช่วงนี้แมหมใครโชบด,ดีมากเลยนะฉันเพิ่องอบคัพเค้กสิจพอดี <c oughs> เอาเลยนี่คอลเลชินคัพเค้กอร่อยสุดๆไปเลยเพราะว่าใช้เตอร์รี่แบบพิเศษ เหมือนที่พวกแฟนตาซีกินกันถึงว่าละสตรอเบอรี่แบบพิเศษฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยฉันอยากกินสตรอเบอรี่ที่ว่าฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วยฉันขออยู่นี่ฉันมีธุระต้องทำเดี๋ยวฉันไปด้วยแต่แค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันต้องไปเที่ยวพักร้อนที่โลกแฟนตาซีไปกับเราน่อยสิจะถึงหรือยัง สตรอบอรี่เลยกับเมลอนว้าวมีกลิ่นส้มด้วยสถานที่นี่ฝันเลยว้าวสวัสด์ชัๆอ๋อระวังหน่อยเลยดี้อืมกลิ่นหอมแบบผลไม้ว้าวแยมนี่นะโลกใหม่ชัดๆเลยสุดยอดเป็นเลยล่ะอ ที่เลที่สุดในจักราวาลสุดยอดเลยมันอร่อยกว่กินหอมหอมซะอีกฉันกินผลไม้ได้ไม่มีวันเบื่อเลยเป็นการเที่ยวพักร้อนที่ดีที่สุดโอ้จริงๆรชน,นะเซซี่เอาไว้เอ๊ะเขาจะทำอะไรอยู่นะเขาคงลืมเราไปสนิทแน่เลยฉันไม่มีทางได้ฝึกทำเพลสเซลด้วยมือแล้วเออเซซี่คงกำลังสนุกมากแหละ 可以看哪题？ เราต้องไปบอกคนอื่นแล้วมาช่วยพวกเบบี้จากพวกสัตประหลาดตัวจิว้วพวกเขาพาเรามาตรงนี้ทำไมพวกเธอกินผลไม้จนหมดเลยเราติดตามตอนต่อไป